สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ มีคุณมนต์ให้หยังกินครับ
กะเพราหมูพริกแห้ง
โอ้ยพี่น้องเลย ลากเขาเปิดพัดลมมาเลยเนี่ย อืม ต้องเปิดพัดลมให้น้องม่นเพราะว่ามันชักบ่อับ แต่ว่าเอาลี่ไว้ข้างตู้เย็นมันยังบ่พัดไปอั่น เตาแก๊สเพิ่น ใบกะเพราแม่ไปเอามาแล้วบ่
แล้ว
อืม ใบกะเพราก็บ่อึดอยู่ทางหน้าเรือนเราเอง อ่ะพี่น้องแซ่บๆ
มาพี่น้องมากินข้าวเด้อโอ้ข้าวเจ้า เออเออ
สวัสดีครับ ว้าว
เออ มา
ไปมา
ผัดกะเพรา ข้าวฮ้อนๆ
ช้อนกลาง
หมูผัดกลาง
อันนี้เขาเย็น เขาเย็นมาแย่งๆเรา
ข้าวหุงเช้านี้
อืม
ข้าวหนึ่งข้าวเหนียว กินข้าวเจ้าดีสบายหมอหุงข้าว
อืม
หม้อหุงข้าวข่อยซื้อนะสี่ร้อยเก้าเก้า อันนี้แคบหมู ขอทอดเอง กากหมู
อืมแซ่บ อายุเปียกทั้งสดนะ อืม อืม โอ้แซ่บมันนี่แล้วผัดกะเพรา แซ่บ ทอดได้เรา
ไม่ได้ทอดนะไข่ดาว
โอ้ยอยากซื้อ
ทอด ผัดกะเพราวาง เย็นไปที่ไปแบบ
เอาไปแรงกินกับเจ้าดี
มันจะกินข้าวอยู่บดมือ
แห้งครับแห้งพอ <laughs> บรรยากาศฟังเสียงคนเขาเจ้าเรียนไปเรียนมานำ
โอ้ยเออ
อืม
เพื่อ
มาอาบน้ำ มักหยัง อันนี้บัก
ผัดแห้งๆอืม
ลืมเอาแนวตักเข้ามาบ่ยัง อ้าทั้งวันเลยครับเข้าอะ
ลืมแบบนี้นะ
เอา
ข้าวมันจะเสีย
ครับ
อืมคอยบอกเจ้าตั้งแต่แรกแล้ว
ว่าพอเอานี่ พอเอานี่บ่คันได้ใส่เลยตัวนี้จงไว้คอยเอาเพียงไว้ตัดมันนี่แหละ
อืม
ว่าเข้าฮ้อนพี่น้องกินได้บ่บัดนี้ เข้าหุงใหม่ นี่เงียบดีดีเลยพี่น้อง ทำมาแรงมากก็เงียบไปเงียบมันมิดมัด เงียบแล้วแม่เนาะ ว่าบ้านเก่าก็กินได้เงียบมันอยู่บ้านตัวเองเลยเนาะ
มันจะเล็กน้อย
อืม
ลูกว่าทุกคน
อืม มีแต่คนในครอบครัว
หนึ่งหัวเขา
อืม
ก็อืม
งานนี่ช่วงไผ่
อืม
นี่เจ้าเบิ้งหนังเอียงเบิ้งแล้วก็หัวพอใจอะไร
มึงหน้าที่นี่นะมึง
อืม
มึง
โอ้หนังได้เจ็ดแปดปีป่ะล่ะ
อืม เอาเบิ้งเขานี่นะ
หนังพญานาค
อืม มันก็ม่วนไปหรอ ถึกบดโศกก็ให้น้ำเขา ถึกบดดีใจกับหัวน้ำเขา
นางเอกงามไม่หนังยังไง
งามแท้นางเอกพระเอก
ตู้กงงาม เราได้เบิ้งขึ้นไปกี่เขาเบิ้งในทอดทัดตอนนี้บอกกู ตู้กงกับ กับสวยเพื่อน งามเพื่อน ผู้บรรลับเป็นตัวกงเนาะ
โรงงานเขาจะเป็นดารา
เราก็ลืมซื้อแล้ว
ลำเจียด
เออ เซ็กซี่ขนาดสาวน้ำเจียน
เราอุ้มผู้งาม
อืม หนังนี่เขาเบิ้งได้กี่ลำ เดี๋ยวตัวชีวิตแม่กับลูก
อืม
อืม
แล้วต้นแม่กับลูก
มัดเรื่องเนี่ยแม่กับลูกเลยตัว
รับบทแห้งกูมึง
อืม ผู้แม่กับไปได้ตัวจนว่าบทเสียชีวิตเลย เจ้าอะ
หักลูก
อืม โอ้ ปวดหัวไป มองกินก็น่าจะแซ่บ
ทำกินเองอ่ะอร่อย
เขาเย็นกว่านี้ยังกินได้มันเขาฮ้อน
เอาหอมมะลิแซ่บบ่
ใช่ เขาจ้ามึงหิวไว้ เขาเจ้า
มันหิวไว้จากนี้ เอาโอ้ยลมไปใส่ก่อน
อืม
ก็บ่พัดมาเลย ร้อนดิ อันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บอยู่ได้เลยกันนะ จานเจินยังไม่ได้เมียนเป็นที่เป็นทาง ต้องจัดข้างในก่อน อืม
อิ่มหรอ
ครัวมันน้อย มันเหมาะกับอยู่แค่สามคนเท่านั้นบ้านหลังนี้ ใครจะอยู่อีกสี่คนหาคนอยู่ไม่ได้
อืม
มันคือคับแคบ ขนาดของเพื่อนเขาบริไลายมันยังเต็มอาญะเลยซองเต็มเลยของ เสื้อผ้าหน้าแพร ทำไมคอยค้นของออกมาจากเพื่อนหลังนั้นหลังเก่านะโอ้ยมีหมูเมียนเออที่นอนสามอัน อาจจะคอยยกให้เขาเลยเขาไม่สนใจ
เอาวะส่วนไหนก็เอา